นี่นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาค่ะปั่นเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้าท้องทุ่งนานะคะ <coughs> ก็ฝนจะตกนะคะขอประทานโทษนะคะ เป็นหวัด <coughs> ไม่ค่อยจะสบายเลยนะคะช่วงนี้โดนฝนนะคะ ตกพรำพรำมาทุกวันนี่ก็เกือบ8 โมงแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าดูนะตอนแรกเมย์แต่งตัวว่าจะออกไปตลาดเนาะ จะไปตลาดที่ในตัวเมืองแต่บรรยากาศโอ้เมื่อเช้าครึ้มมากเลยนี่ก็เริ่มคลายตัวแล้วนะคะก็เลยโอ้โหมาปั่นหลังบ้านก่อนดีกว่านะคะไปตลาดก็คงเดี๋ยวเปียกฝนแล้วก็ <laughs> ยังไม่ค่อยดีด้วยนะคะเนี่ยนะคะลมโชยเนี่ยนะคะดูกิ่งไม้ ไหวโยกนะคะเพราะว่า เหมือนฝนจะตกแต่เช้านะคะวันนี้นะ ฟ้าครึ้ม ดูยอดไผ่ไว้เอ็นนะคะ ก็ชมธรรมชาติด้านหลังท้ายหมู่บ้านไปก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ <laughs> ตอนแรกว่าถ้าไปตลาดก็ จะไปพาไปชมธรรมชาติบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแต่ว่ากลัวฝนตกนะคะแล้วก็เมย์ก็ยังไม่ค่อยจะดีเลย ก็หยุดไลฟ์ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์ไอ <laughs> มันไอเนาะมันไอ ไลฟ์แล้วมันร้องเพลงไม่ได้ร้องไปไอไปก็ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ยังทำงานกันอยู่เนาะ คนในหมู่บ้านเอ็ดเมย์ก็ปั่น ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานกัน ออกมาทางด้านนี้หลายหลายหลายคนอยู่นะคะ ก็มีบ้านเรือนประชาชนแบบเป็น หย่อมๆเป็นหย่อมๆดูเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ รู้สึกข้างทางต้นไม้ตาย สดชื่นนะคะก็ไม่ได้ออกมาปั่นหลายวันแล้วเอ็ดเมย์ ไปทำคลิปที่ตำวัดไว้ ก็หลายวันแล้วก็ไม่ได้ออกมาที่ทุ่งนาเลยวันนี้ออกมาสดชื่นนะคะรับบรรยากาศ วิตามิน แดดก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะ <laughs> อ่อนๆนะคะรับวิตามินดีอ่อนๆยังไม่ค่อยแดดยังไม่ค่อยออกเลยเพราะว่า ก้อนเมฆก็บดบังดวงอาทิตย์อยู่นะคะ ฟ้าไม่โปร่ง ไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆค่ะ เกือบ8 โมงแล้วนะคะแอนเมย์ออกมาเนี่ย ก็รอดูว่ามันจะยังไงนะคะฝนจะตกไม่ตกเพราะว่าเป็นหวัดอยู่ก็ยังไม่อยากออกไปไหนไกล อ๋อเขาตัดต้นกล้วยด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะมันแก่มากแล้วแบบนานแล้วเนาะ อายุนานแล้วมันก็จะไม่ค่อยให้ผลผลิตก็ ตัดแล้วก็ลงใหม่ เอาไว้แต่ต้นใหม่ๆก็โอเคเนาะ เหมือนพวกมะม่วงก็เหมือนกันเนาะถ้ามันแบบอายุมันมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยจะออกลูกออกผลผลิตนะต้องเลาะกิ่งเลาะใบมันออกให้บางเนาะแล้วก็ ให้มันแตกใบใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ให้ลูก ที่บ้านเมย์ก็เหมือนกัน มันอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อรู้สึกช่วงด้านนี้เขาตัดไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆกันเนาะหรือว่า ทางหลวงเขาให้ตัดก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามีตัดหลายบ้านเลยนะที่รกๆ <laughs> ที่แบบรกๆอะเนาะดูรกๆเนาะ ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงก็ดูรกๆบ้านนี้สร้างเร็วมากเลย <laughs> ปลูกไม่กี่วันเองเนาะ ง่ายๆลมเย็นมากเลย ลมพัดอู้หู <laughs> พัดหูอู้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเจอน้องหมาอีกแล้วนะคะบ้านนี้ <laughs> น้องหมา <laughs> น้องหมาชอบออกมาเห่า เมย์ชินแล้วแต่คนที่ไม่ชินเขาก็เนาะ <laughs> ก็ปั่น รีแลกซ์ออกกำลังกายนิดนึงนี่ทุ่งนี้นะคะนี่ ออกรวงแล้วข้าว เหลืองแพรมๆแล้วนะคะ เขียวปนเหลืองแล้วนะคะเขาเรียกหามเนาะถ้าเป็นผลไม้เขาเรียกกำลังหาม ก็ ออกรวงแล้ว ออกรวงข้าวแล้วนะคะ เหลืองอลาม แต่แบบ นาเดี๋ยวนี้ รวงจะไม่หนาไม่ใหญ่เหมือนนาหว่านนาแถวบ้านเมย์เนาะ รวงมันจะหนา อันนี้รวงนิดๆหนึ่ง <laughs> รวงนิดๆหนึ่งนะคะ เมย์ก็ไม่ได้ทำคลิปยาวมากนะคะทำคลิปแค่พอ ส่งงานพี่อยู่เนาะ เดี๋ยวก็จะไปปั่นที่อื่น เพราะฝนมันมา ก็คงไม่ได้ ไปไหนไกลนะวันนี้เนาะ ทำคลิปส่งงานพี่อยู่ปั่นชมธรรมชาตินะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็โละลิดกิ่งพวกต้นไม้ใบไม้ทิ้งกันหลายที่นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ ยามเช้าสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เมย์คงไม่ได้ไปไกลเนาะคงไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่นะคะ คงอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> คงอยู่แถวนี้ลงคลิปแถวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าฝนจะตกนะคะ ฝนจะตกครึ้มมากเลย ไม่อยากจะโดนฝนซ้ำนะคะ เพราะว่าอาการค่อยดีขึ้นมาแล้ว ไม่มีไข้แต่ว่ามันไอเนาะมันไอ ก็ขอมาหยุดพัก ลงคลิปบ้านคุณป้าคุณยาย <laughs> คุณป้าสวนป้านะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะครึ้มมาเลย ฟ้าครึ้มมากเลย นี่จริงๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตรงนี้ทิศนี้ที่เป็นทิศตะวันออกนะคะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ไม่มีดวงอาทิตย์ขึ้น ก็บรรยากาศก็ลมชิวๆนะคะ พร้อมจะตกนะคะ ฝนก็เมย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์เนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดมานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลงคลิปไปตรงสวนคุณป้าตรงนี้นะคะ ก็มาจ่อมอยู่ตรงสวนคุณป้าตรงนี้ เกือบทุกครั้งที่มานะคะก็ชอบต้นไม้นะคะ ชอบต้นไม้ ก็ thank you so much, my friend, for you support my May channel and the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.